คอนเทนเนอร์โชว์เคสรีวิว ตู้สำนักงานประกอบใหม่ขนาด 20 ฟุต สวัสดีครับท่านผู้ชม คอนเทนเนอร์โชว์เคสมีมากกว่าตู้คอนเทนเนอร์ วันนี้เป็นอีกหนึ่งคลิปที่ทางท่านผู้ชมหลายๆท่านถามมาทาง YouTube ว่าอยากได้ตู้ที่ราคาประหยัด และเป็นของใหม่ขนาด 20 ฟุต ผมพามาชมรุ่นนี้กันเลยครับ รายละเอียดของตัวตู้ใบนี้เหมาะสำหรับนำไปใช้เป็นบ้านสำนักงานออฟฟิศภาคสนาม แล้วก็ ตัว ห้องกักตัวห้องเก็บโรคห้องเก็บสินค้าได้นะครับ รายละเอียดของตัวตู้มีอะไรกันบ้าง ผมพามาชมกันเลยครับ ตัวตู้เป็นตู้ประกอบใหม่ โครงสร้างเหล็กกล่องมอก กว้าง 2.50 เมตร ยาว 6.00 เมตร สูง 2 เมตร 50 เคลียร์นอก โครงสร้างทั้งหมด ถูกพ่นทับด้วยสีกันสนิม TOA Red Oxide และพ่นทับด้วยสีจริงของ TOA Krypton อย่างที่เห็นในภาพเป็นสีเทานะครับ สามารถเลือกสีระบุสีได้นะครับ ส่วนผนังและหลังคาเป็นแผ่น sandwich panel เป็นแผ่น food grade นะครับ เกรดสำหรับห้องเก็บอาหาร ห้องเก็บ สินค้าผลิตภัณฑ์ทางการบริโภคนะครับ ก็เป็นเกรด A สีขาวอย่างที่ท่านผู้ชมเห็น จะเป็นในส่วนของตำแหน่งของผนังและหลังคา ก็คือด้านในจะเป็นโฟมขาวโพลีสไตรีนโฟมแล้วก็ประกบด้วย 2 ฝั่ง ซึ่งเป็นแผ่นเหล็กเคลือบสีรีดลายวอลเปเปอร์อย่างที่เห็นเป็นสีขาวนี่นะครับ รายละเอียดของตัวตู้ด้านหน้า มีตำแหน่งของหน้าต่างบานเลื่อนสลับขนาด 1 เมตรคูณ 1 เมตร มีให้ 1 ชุดพร้อมกันศาสตร์ให้ ตัวนี้คือกันศาสตร์นะครับบางใบตัวนี้ แล้วก็ตำแหน่งของประตูครับ ขนาด 0.90 คูณ 2.00 เมตรจำนวน 1 ชุด พร้อมลูกบิดของเยล หูช้าง อย่างที่เห็นครับนี่คือลูกบิดของเยล หูช้างแล้วก็มี stop door ให้ แล้วก็มีกรอบอลูมิเนียมปิดให้เรียบร้อยหมดแล้ว พร้อมกันศาสตร์ ในส่วนของด้านขวามือของตัวตู้ซึ่งเป็นด้าน2เมตร50 จะมีตำแหน่งของตัว power plug ตัวผู้ตัวเมียแบบกันน้ำสำหรับต่อไฟเข้า ตอนนี้เรา test ระบบไฟอยู่ นี่นะครับคือ ด้าน2เมตร50ของตัวตู้ ในส่วนของด้านท้ายตู้ครับ ด้านหลังคือซึ่งตรงข้ามกับด้าน 6 เมตร จะเป็นในส่วนของด้านทึบของตัวตู้ ซึ่งทางลูกค้าสามารถเพิ่มตำแหน่งของประตูหน้าต่างได้ อย่างที่เห็นนะครับ ในส่วนของด้านซ้ายมือของตัวตู้ จะเป็นอีกด้านหนึ่งครับ ที่เป็นด้านทึบเหมือนกันนะครับ ตัวนี้ ระบบน้ำจะทิ้งลงด้านหลังตู้นะครับ อย่างที่เห็น นี่คือในส่วนของภายนอกตู้ประกอบใหม่ขนาด 20 ฟุต กว้าง2เมตร50 ยาว 6 เมตร ทั้งหมด อย่างที่บอกไปครับ โครงสร้างเป็นเหล็กกล่องเกรด A นะครับ ไม่ได้เป็นเหล็กตกเกรด ผนังเป็นแผ่น sandwich panel ที่มีส่วนกันความร้อนเรียบร้อยแล้ว และ มีตัว ฉนวนกันความร้อน ต่างๆ ให้ครบหมดแล้ว มาดูในส่วนของรายละเอียดภายในกันต่อครับ ภายในเดินเข้ามาครับ อย่างที่เห็นครับนี่คือตำแหน่งภายในทั้งหมด ผมขอเริ่มที่ระบบไฟฟ้าก่อน ระบบไฟฟ้าจาก power plug เมื่อสักครู่จะถูกต่อเข้าที่ตู้ควบคุมของเลเซอร์ มี main circuit และ circuit ให้ครบเรียบร้อย สายไฟในตู้เดินทั้งหมดนี้ใช้เป็นของยาซากินะครับทั้งตู้เลยเดินในท่อ PVC สีขาว แล้วก็ในตำแหน่งของประตูทางเข้า จะมีในส่วนของสวิตช์ปิดเปิด Panasonic อันนี้คือ power plug ไล่ลงมาเป็นปลั๊กคู่กาวของ Panasonic ครับตำแหน่งของระบบไฟฟ้าครับ อย่างที่เห็น จะมีตัวของหลอดไฟ LED ของ Philips 2 หลอด ตู้ใบนี้ทางลูกค้านำไปเก็บสต็อกสินค้าและไม่ต้องการที่จะให้มีพัดลมดูดอากาศ ซึ่งปกติของเราจะมีพัดลมดูดอากาศ 6 นิ้วให้ 1 ตัว ซึ่งจะอยู่ด้านไกลนู้นนะครับระบบไฟฟ้าเรียบร้อยแล้ว มาดูในส่วนของหน้าต่างครับ หน้าต่างที่ผมบอกเป็นบานเลื่อนสลับ 1 เมตรคูณ1เมตรนะครับ ผนังที่ผมบอกเป็นแผ่นใหม่นะครับ เกรด A อย่างที่เห็นนะฮะสีขาว ในส่วนของตัวพื้นครับ พื้นเป็นสมาร์ทบอร์ดของ SCG 16 มิลและปูทับด้วยกระเบื้องยางลายไม้เน้นย้ำนะครับ เป็นกระเบื้องยางลายไม้เหมือนลามิเนตนะฮะ ตัวนี้ไม่ใช่แผ่น PVC ชีตหรือเสื่อน้ำมัน อย่างที่บางที่ที่บอกว่าเอ้าทำไมบางที่เขายังเป็น PVC ชีตอันนี้ของเราเป็นกระเบื้องยางลายไม้นะฮะหนา 2 มม เกรดส่งออกของ Mass นะครับ แล้วก็มีคิ้วบัวยางรอบตู้อย่างที่เห็นสีดำๆนี่นะครับ เป็นของ Starflex เวลาถูพื้นอะไรก็กันรอยได้เป็นดีและเก็บงานได้ค่อนข้างสวยครับ นี่คือรายละเอียดภายในของตัวตู้ทั้งหมดอย่างที่ผมแจ้งไปครับ ตู้ตัวนี้คือกว้าง 2.50 เมตร ยาว 6 เมตร สูง 2 เมตร 50 มีประตู มีหน้าต่าง มีระบบไฟฟ้า ปูพื้นเรียบร้อยแล้ว โครงสร้างเป็นเหล็กกันสนิม แผ่นฉนวนเกรด A Food Grade นะครับ ดังนั้นเนี่ยราคาที่จัดในหน้าแรกของเว็บไซต์ ทางลูกค้าดูคลิปด้านล่างได้เลยนะครับ จะมีราคาแปะให้ของทุกรุ่นให้อยู่แล้ว หากท่านลูกค้าท่านใดสนใจสามารถติดต่อได้ที่ฝ่ายขายที่เบอร์ 089 999 5345 หรือที่ LINE OA ของทางบริษัท เน้นย้ำนะครับ LINE OA มีแอดนำหน้า Container Showcase หรือข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ www.containershowcase.com ได้ทั้งภาษาอังกฤษและภาษาไทยนะครับ จัดรายการบางรุ่นมีฟรีค่าขนส่งนะครับ ติดตามได้ในเว็บไซต์หรือในเพจของเรานะครับ หากท่านลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ ติดต่อเข้ามาในตอนนี้เลยนะครับ โปรโมชั่นมีแค่ 20 ตู้เท่านั้นนะครับ ก่อนปรับราคา ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง Container Showcase ด้วยครับ ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม สวัสดีครับ